ที่แท้ตระกูลวิญญาณพฤกษาถูกสร้างโดยเทพแห่งการรังสรรค์ชีวิต
พลังธรรมชาติที่ครอบครองโดยตระกูลวิญญาณพฤกษามาจากส่วนหนึ่งของพลังลมปราณแสง ณ ตอนนั้น เหตุผลที่ข้าพาหลิงเอ๋อกลับมาเพราะว่า ข้าคิดว่าหลังจากที่ข้าไม่อยู่แล้ว คนที่มีแนวโน้มมากที่สุดในการฝึกฝนพลังลมปราณแสงคือตระกูลวิญญาณพฤกษาราชวงศ์ แต่ หลังจากผ่านไปหลายปี พลังลมปราณแสงไม่สามารถมาจากร่างกายของหลิงเอ๋อได้ หากเจ้าต้องการฝึกฝนพลังลึกลับแห่งแสง เจ้าต้องมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์และหัวใจศักดิ์สิทธิ์ และเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะมีสองสิ่งนี้ แต่พลังลมปราณแสงได้ปรากฏในร่างกายของเจ้าอย่างแท้จริง เป็นไปได้ไหมว่านี่คือโชคชะตา หยุนเช่อ เจ้ายินดีรับข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าไหม
ผู้อาวุโสเซินซี ท่านต้องการให้ข้าสืบทอดพลังลมปราณแสงของท่านหรอ
ไม่ เจ้ามีพลังลมปราณแสงอยู่แล้ว ข้ายอมรับเจ้าเป็นศิษย์เพื่อสอนความลับแห่งแสงเทวะเท่านั้น
ความลับแห่งแสงเทวะ
มีแขกผู้มีเกียรติมา เราจะหารือเรื่องนี้กันในภายหลัง จำไว้ว่าอย่าเปิดเผยลมปราณแสงและพลังลึกลับของเจ้าต่อหน้าใครในตอนนี้ หลิงเอ๋อคารวะจักรพรรดิมังกร
ผู้เยาว์หยุนเช่อคารวะจักรพรรดิมังกร
หยุนเช่อ ดูเหมือนว่าเจ้าและข้าจะถูกกำหนดให้พบกันอีกครั้งในดินแดนเทพเจ้าอัสดงในเวลาเพียงไม่กี่เดือน
ผู้เยาว์ไม่ลืมความเมตตาที่จักรพรรดิมังกรแสดงให้ข้าเห็นในวันนั้น ถือเป็นพรอย่างยิ่งที่เราได้พบกันอีกครั้ง
อืม
จักรพรรดิมังกร เจ้าน่าจะได้รับอะไรจากทริปนี้ บอกข้าหน่อย
ดี หยุนเช่อ เจ้าและข้าจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง
ครับ
เป็นยังไง
มันน่ากลัวยิ่งกว่าที่ข้าคาดไว้ในตอนแรก รอยแตกนั้นใหญ่กว่าที่สวรรค์นิรันดร์อธิบายไว้มาก และข้าเห็นได้ชัดว่ามันขยายออกอย่างรวดเร็ว และกลิ่นอายของมันทำให้ข้ารู้สึกกลัว
โอ้
ข้าคิดว่าข้าลืมไปแล้วว่าความกลัวคืออะไร แต่ต่อหน้ารอยแตกในกำแพงแห่งความโกลาหล ร่างกายของข้าก็สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ดูเหมือนว่าข้าต้องไปตรวจสอบด้วยตัวเอง บางทีข้าอาจเจออะไรบางอย่าง รอยแยกนั้นตั้งอยู่ทางตะวันออกของจุดสิ้นสุดแห่งความโกลาหล มีกำหนดเวลา เจ้าสามารถไปจากที่นี่ได้ ไม่ต้องพูดถึงการกลับมา เราไม่สามารถไปถึงที่นั่นได้
หากมันเกิดขึ้นในอดีต มันก็คงจริง โชคดีที่พบวิธีกำจัดพันธนาการ มันคงไม่นานกว่าที่ข้าไปจากสถานที่นี้ได้
เจ้าว่ายังไงนะ เจ้าพบวิธีไปจากที่นี่แล้วหรอ หากเจ้าพบวิธีออกไปจากที่นี่แล้ว แล้วทำไมเจ้าถึงพูดว่าเร็วๆนี้ล่ะ มันนานแค่ไหน
ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็ภายในสิบปี
สิบปี ทำไมเร็วนักล่ะ เจ้าถูกขังอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว และไม่เคยหลุดพ้นเลย
ดูเหมือนเจ้าไม่อยากให้ข้ากำจัดพันธนาการของข้าโดยเร็วที่สุดหรอ
ไม่ไม่ไม่ แค่เจ้าอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว แม้ว่าเจ้าจะเป็นอิสระจากพันธนาการ เจ้าจะไปไหนได้ ทำไมเจ้าไม่อยู่ในอาณาจักรเทพมังกรล่ะ เจ้าสามารถทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ข้าก็สามารถทำได้เช่นกัน
เจ้าอารมณ์เสีย
กี่ครั้งแล้วที่ข้าอารมณ์เสียต่อหน้าเจ้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เจ้าต้องจำไว้ว่าเจ้าคือจักรพรรดิมังกร ในโลกที่วุ่นวายปัจจุบัน เจ้าเป็นที่เคารพนับถือ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเพื่อให้หัวใจมังกรของเจ้าไม่มีข้อบกพร่องอย่างแท้จริง
เฉินซี ข้าอยากจะ
เอาล่ะ หลังจากที่ข้าไปจากที่นี่ เจ้าสามารถประกาศว่าข้าเสียชีวิตแล้วได้ เป็นเวลากว่าสามแสนปีแล้ว และถึงเวลาที่เจ้าจะได้พบกับจักรพรรดินีมังกรที่แท้จริง
อนิจจา เจ้าคิดว่าข้าจะทนใครได้อีกในชีวิตนี้
เหอหลิง เจ้าเคยเห็นจักรพรรดิมังกรมาก่อนไหม
เคย จักรพรรดิมังกรมักจะมาทุกหนึ่งหรือสองเดือน คราวนี้มีเรื่องใหญ่ในเขตเทพเจ้าบุรพา ไม่เช่นนั้นเจ้าคงได้เห็นเขานานแล้ว
หนึ่งหรือสองเดือนหรอ ด้วยอายุขัยของตระกูลมังกร นั่นไม่เท่ากับหนึ่งหรือสองวันหรอ
ถูกต้อง ข้าได้ยินจากนายหญิงว่าจักรพรรดิมังกรเป็นแบบนี้มาหลายแสนปีแล้ว เขาหลงใหลในตัวนายหญิงจริงๆ
เจ้าว่าอะไรนะ จักรพรรดิมังกรหลงรักผู้อาวุโสเสินซีมาก
เกิดอะไรขึ้น เจ้าไม่รู้หรอว่านายหญิงคือจักรพรรดินีมังกร
หยุนเช่อ เจ้าเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่นางเต็มใจต้อนรับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ้าต้องรู้ว่านี่เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ เทียบกับตราประทับมรณะวิญญาณปรมัน เจ้าได้รับพรที่ซ่อนเร้นอยู่อย่างแท้จริง
ผู้เยาว์จะจดจำความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของผู้อาวุโสเสินซีและผู้อาวุโสจักรพรรดิมังกร
หยุนเช่อ เจ้าจะมีช่วงเวลาที่ดีที่อยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ในอนาคต เฮ้ย วันนี้ข้าอารมณ์เสียนิดหน่อย ไว้มาพูดเรื่องนี้กันวันอื่น
เหตุใดจักรพรรดิมังกรถึงอารมณ์ไม่ดีหลังจากคุยกับผู้อาวุโสเสินซี วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ